ครับผมช่างเบลช่างบนวัยรุ่นนี่ก็เป็น ชุดเสื้อฝาสีวาล์วของน้องๆเราส่งมาให้เพียวเซตให้มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า สวยแล้วหล่อขนาดไหนนี่มีควงด้วยนี่มีควงด้วย นี่เพิ่งมาเรียวๆเลยเพิ่งมาเมื่อกี้เลยเนี่ย ระวังนะ ระวังนะคมนะ แม่ เสร็จแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงควงก่อนเก็บนั่นไง <laughs> มาดูกันวัยรุ่น นี่เห็นไหม เป็นฝาของ ช่างเต้ นะครับมาดูงานสวยๆ มา ถ่ายยาวๆเลยวัยรุ่นเรียวไทม์ไม่ต้องตัดต่อนะครับเอาไว้เป็นหลักฐานด้วยวัยรุ่นเข้าใจป่ะ นี่งานมาเนียบมากนะครับ ไม่มีบุบสลาย ไม่มีบุบไม่มีอะไรเลยปกติครับปกติงานสวยโอ้ รีเทนเนอร์ โอเค สปริงวาล์วแน่นไม่รู้มันแน่น น็อตฝานะครับ แล้วก็ แคมนะครับแคม มีลูกปืนหลังให้ด้วยปกติเนี่ยจะไม่มีนะแต่ชุดของ KDR มีวัยรุ่นนี่เห็นไหมมาครบเลยเราไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับเราไม่ต้องซื้อเพิ่ม แล้วก็กระเดื่องก็ เป็นกระเดื่อง อลลอยครับเป็นกระเดื่องอลลอย KDR นะครับนี่เบาๆนะครับลดภาระเครื่องยนต์ได้เยอะเลยวัยรุ่น ก็เป็นชุดฝาปิดปกตินะครับอันนี้เราเข้าไปเจาะ ระบายอากาศ โอลิงแกนกระเดื่อง ซีลมาครบเลยนะฮะแล้วก็เรามาดูฝากันแน่ เป็นไงล่ะหล่อๆเลยไหม เนียบๆเนียนๆเลยนะครับ เป็นวาล์วเท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวต้องดูก่อน ไม่แน่ใจ เป็นวาล์ว19 22นะครับเป็นวาล์ว19 22ลูก59ได้นะ59ชัก5ได้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ส่งมานะครับรุ่นส่งมาเป็นชุดแบบนี้แล้วก็มีลูกสูบมาให้ด้วยนี่ โอเคดู นี่เป็นชุดแหวนนะชุดแหวน ลูกสูบลูกวาล์วมาแล้วเราเซตใหม่อย่างเดียวนะครับเซตใหม่อย่างเดียว ก็โอเคเรื่องของมาถือว่า โอเคเลยครับเดี๋ยวมาดูเสื้อสูบ นี่มายกเซตเลย เสื้อสูบ เสื้อสูบก็โอเควัยรุ่น ก็โอเคเลยงานเนี้ยบเลยนะครับงานเนี้ยบ ปอกแน่นปอกหนา ก็ จัดไปวัยรุ่น ซื้อมาแล้วจัดมาที่นี่เดี๋ยวพี่ประกอบให้ผมช่างเบลช.ชุมพลวันนี้วันอาทิตย์รถทริปอย่างเดียว